อ้าวบอกชื่อไปเลย
ลุงรัตยอดสินทุค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีแท้งหนึ่งแล้วก็ลูกกับหลานอ่าดื้อค่ะ
ลูกหลานดื้อมาก
ค่ะ ลูกชายคนหนึ่งแล้วก็หลานผู้หญิงคนหนึ่งดื้อมากเลย
ทั้งลูกทั้งหลาน
จ้ะไม่เชื่อฟัง
สองคนดื้อมาก
จ้ะ
ทำให้ เดือดร้อนนะเปล่า
ใช่ค่ะ
ทำให้เดือดร้อนด้วยท่านเทวดาไปทำแท้งมาหนึ่งคน ส่งผลถึงลูกหลานด้วยหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมเลยนั่นแหละหนอกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นั่นแหละพอชีวิตเด็กหนออยู่ด้วยนั่นแหละ
ไม่ลงที่แม่ไม่ได้ก็ไปลงที่ลูกกับหลานใช่ไหม
อันธพาลท่านก็รู้ใช่ไหมเล่า
ท่านต่อไป
ให้รู้กันนั่นแหละนะอันธพาลไปทั่วนั่นแหละคราตัวกูหนาตายไปนั่นแหละ
ทุกคนต้องเดือดร้อนด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อาจจะให้อยู่หรือจะให้ไป
ให้ไปจ้ะ
ให้เด็กไปเกิดเลย
จ้ะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ
โอเคเปล่าสิบห้าวัน
ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
ก็ ปลายเดือนนะคะ
ปลายเดือนไหน
ปลายเดือนที่
ปลายเดือนพฤษภานี้
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ปลายอีกเหรอ
นี่ก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะ
เอาวันที่เท่าไหร่บอกมา
เดือนหน้าใช่ไหม
เดือนหน้าก็มิถุนา
อ่าอ่าเดือนหน้า เดือนหน้า
ปลายเดือนมิถุนาใช่ไหม
ต้นเดือน ต้นเดือนหรือปลายเดือน
ปลายเดือนเลยอ่า
ปลายเดือนมิถุนา
เลย
อ่าปลายเดือนมิถุนายน อ้าว ชื่ออะไรบ้างเด็กท่านเทวดา
ชายหรือหญิงท่านเอ๋ย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ชายใช่ไหม
ครับ
ชื่อ
วินัยครับ
วินัย
วินัย
ครับ
ชื่อดีนี่แต่ทำไม ทำให้เด็ก
ชื่อดีก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจิตใจดีนะหลวงตา
อ๋อเหรอ
ถูกคนขี่ข่มเหงอ่ะ
อ๋อชื่อส่วนชื่อ
ใช่ครับ
นิสัยอีกอย่างหนึ่ง
ใช่หลวงตา
และตอนนี้ส่งผลไปให้ลูกให้หลานแล้ว
มันเคี้ยวแล้วมันไส้พวกมันมากเลยหลวงตา
เพราะอะไรเหตุผล
เอ็นดูกันมากรักกันมากโอ้กันมากใช่ไหมแต่ทำไมหนูต้องมาตายด้วยล่ะหลวงตา
อ๋อ อ๋อมันเลิฟกันออกหน้าออกตา
ครับ
เลยส่งผลหนัก
ใช่ครับ
ดื้อจัด
ใช่ครับ
ตามนี้เลย <laughs> อ้าวไปเกิดแล้วไม่ได้ไปยุ่งกับเขาแล้วตามนี้
มันจะได้ไปหรือเปล่าหลวงตา
ลุ้นเอาลุ้นเอา เอาตั้งใจบวชหรือเปล่า
ค่ะ
ตั้งใจ เพราะว่าไม่ไหวแล้วไงมันดื้อเกินนี่สร้างปัญหาด้วย
ก็ใช่ว่าจะลื
ได้มาบวชก็นึกถึงลูกถึงหลานอยู่นี่แหละหลวงตา
อ๋อถ้ามาบวชแล้วคิดถึงลูกถึงหลานก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ครับเดี๋ยวมาที่ดีกว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมอีกอ่ะ
เหมือนเดิม อ่าอ่าบวชแล้วก็คือตัดขาดเลยตัดลูกตัดหลานทิ้งไปเลย
รักกันจังเลยนะ
อ๋อเหรอหมั่นไส้เหรอ
ครับ
อ๋อมันเลิฟเกินเกินออกหน้าออกตา
ใช่หลวงตา
อ่าอ่าก็เลยดื้อมากเลย
เชื่อมันซะเลย
เหรอ
เอาให้เด็กขาดไปเลยเอาทุกอย่างเลย
อันนี้เขาห่วงลูกห่วงหลานเขามาก
ใช่ไงหลวงตา แล้วหนูไม่ใช่ลูกเหรอ
อันนี้มันพลาดไปแล้ว
อย่างนี้ก็รวมความผิดหมดนะที่หลวงตา
ไม่พลาดไปแล้วพลาดไปแล้ว อันนี้เอาเป็นว่าเราก็ไปเกิดดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
มันก็อยากไปอะหลวงตาแต่มันไปไม่ได้อะครับ
ได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้อยากอยู่นะไม่ได้รับหรอกนะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันลูกเป็นแบบนี้เปล่าวะเนี่ย
ไม่ฟังเลย
แบบนี้เหรอ
ไม่ฟังเลยครับ
ไม่ฟังแล้วยังแบบว่า
ให้ไปทางดีนี่ไปทางร้ายหมดเลย
คือถ้าบอกซ้ายไปขวา
ใช่
แล้วนุ่มนวลนะป่ะ
ไม่
อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ตะคอกแบบนี้เลยเหรอ่
ใช
อ๋อนี่ส่งไปเลยใช่ไหมก๊อปปี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับหลวงตา
ตามนี้ อาเป็นว่าแยกย้ายกันไปวินัยเขาจะบวชให้แล้วกินอะไรบ้าง
จริงครับ
บอกมา
หนูจะไม่กินน้อยๆหนูจะกินเยอะๆเลย
กินเรียกว่ากินแก้แค้น
ใช่
อาว่าไป
เอาเต็มที่เป็ดย่างเลยหลวงตา
มึงตายก่อน
ไม่ตายหรอกเป็ดตัวเดียวเองลูกเขากินเยอะมากกว่าหนูอีกอ่ะ
เหรอ
ย่างอะไรอีก
เป็ดย่าง
เป็ดย่างไก่ย่างเลยหลวงตา
สองอย่างนะเอาลูกเป็ดหรือลูกไก่
แม่พ่อมันเดี๋ยวลูกมันกินตรงไหนอ่ะเอาแม่พ่อเป็ดเลยนะเอาพ่อเป็ดแม่เป็ด
เอา เอา เอาพ่อมาด้วยแม่มาด้วย
ใช่ลูกมันไม่เอาตัวใหญ่แล้วก็เอาปลาเผาพอแล้วหลวงตาสามอย่างพอแล้ว
เอาขนาดใหญ่ อ่าสามอย่างพอละตามนี้โอเคเปล่า
ปลาเผาไม่ใช่ปลาดุกเผานะหลวงตาปลาทับทิมนะ
อ่าโอเคค่ะ จ้า
อ่า
แล้วไม่ใช่ตัวแค่นี้นะตัวนี้นะ
ตัวในจานใช่ไหมเต็มจานตามนี้อ่า
ใช่ครับ แค่นี้แหละหนูไม่กินเยอะหรอก
น้ำหนมเซเว่นตามนี้เสื้อผ้า
เอาชุดทหารเลยปืนสิบกระบอกเลยหลวงตาเหือรัวเลย
กระบอกเดียวพอแล้วสี่กระบอกมันหนักเกินไป
ทหารอะไรทหาร
อ้าวเป็นกองทัพไงหลวงตา
เอาอันเดียวพอแล้วอย่าไปเอามากมายเอาสองกระบอกแล้วกันสั้นอันหนึ่งยาวอันหนึ่ง
ได้ครับ
ตามนี้ ไป
บกเรืออากาศครับ
ให้พางไง
อ้าวลายพราง
ไรพรางพร้อมลุย
จ้า พร้อมเลย
เข้า
เอาทั้งขาสั้นและขายาวนะหลวงตา
เอาสองชุดเลย
ชุดลำลองด้วย
ครับ
ชุดสั้นชุดยาว
ครับ
อ่าตามนี้
เอามาแหลกลานเลยจักรยานเลยนี่เลยมาหลวงตาแต่ว่าทหารเขาไม่ขี่จักรยานกันหรอกนะเขาต้องขี่รถถังหรอกหลวงตา
ห้าขวบ เอารถถังเด็กเล่นไปหนึ่งคันตามนี้ อ่าปล่อยสัตว์
แล้วรถถังเด็กเล่นแล้วเข้าไปขับได้ไหมครับ
เออเดี๋ยวนี้เขารีโมทแล้วไงปุ๊บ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 
อ๋อรีโมท
ซ้อมไปก่อนสมัยใหม่เขาไม่มีคนไปขับแล้ว
อ๋อ
เขาเอาเรดาร์ไปแล้วก็รีโมทปุ๊บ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 
มันก็จะวิ่งเองเลย
กดปุ่มนั่งควบคุมมันก็วิ่งไปเองแล้วไม่ต้องไปตายในทันในสนามรบ
อ๋อ ไม่ต้องไปตายในสนามรบ
เข้าใจปะ
ครับเอาครับ
รุ่นใหม่ อ้าวปล่อยสัตว์ เอาอะไรอ่ะ
เต่าก็ไม่ปล่อยมันช้า
เอาเร็วๆไปกบเหรอ
หอยก็ไม่ปล่อยมันช้า
เอาว่ามา
เอาปลาไหลกับปลาหมออย่างละสิบครับ
ไหลหมอสิบ
กบนี่ก็ตัวช้านะกระโดดไกลก็จริงแต่ไม่กระโดดต่อเนื่องก็ตายได้เหมือนกันนะหลวงตา
อ่าไม่ active อ่ะ
ใช่
ไหลสิบหมอสิบ
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับหลวงตา
ไปได้มิถุนายนปลายเดือนเจอหน้ากัน
รู้สึกว่ามันนานนะหลวงตาเนาะ
นานก็ไปใส่บาตรเยอะๆหน่อย ให้วินัยได้กินเยอะหน่อย
ครับ
แล้วลดกำลังลงหน่อย
ครับ
เดี๋ยวลูกมันเพี้ยนไปยุ่งเลย
เรื่องของเขาเลยหลวงตาเขายังไม่ได้สนใจหนูเลยอ่ะ
กลัวฟังให้ดีเดี๋ยวมันมีปัญหามันก็มาไม่ได้อีก ตอนนี้ต้องทำให้แบบว่าสถานการณ์ทหารต้องทำให้สถานการณ์มันราบรื่นก่อนเอาประโยชน์ของตนก่อน
อย่างนั้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวไปทำมันวุ่นวายมันก็ จิตใจก็เร่าร้อนมาไม่ได้อีกอุปสรรคเยอะแยะ ตอนนี้ปล่อยไปก่อนให้ลูกมัน เข้าอะไรเรียบร้อย เชื่อฟังเขาจะได้โอ้วินัยวินัยเมตตาวินัยมีพลังจริงๆเว้ยวินัยเอาจริงเว้ยเข้าใจ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูไปจัดระเบียบใหม่
<laughs> ไปจัดระเบียบบ้านมันใหม่
ได้ครับ
ใช่
หลวงตาเอาเอานกหวีดหน่อยสิ
เอานกหวีดหนึ่งอัน
จะได้ไปจัดระเบียบใหม่นะ
ไอ้สองคนนั่นเหรอลูกหลานใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้มันมีระเบียบเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ่าดีมาก
อืม พูดแล้วก็มันเขี้ยวเลยนะ
นะแม่จะทำให้เต็มที่
อย่าไปโกรธมันเด็กมันไม่รู้เรื่อง
เนี่ยขนาดตัวดีหลวงตา
ก็มันไม่รู้เรื่องมันต้องไปโทษแม่มันสิไปโทษลูกมันได้ไง
นี่เขาจะเหลือเหรอ
เออเนอะ อ่าก็ถือว่ามันทรมานพอแล้วบ๊ายบายไม่ได้
ครับ ไปแล้วนะหลวงตา
บ๊ายบายไป
ไปแล้วครับ
เออโชคดี